เสียใจ
สวัสดีจ้า
นั่งอาปาก
มื้อนี้มาทำบุญ มา
อ่านี่
บ้านหนองแกค่ะอำเภอประจักษ์ศิลปาคมค่ะ
เอ้ยนี่ขี้ข้อละบัน
มาพ้อผู้เฒ่าเพิ่นกำลังห่อข้าวต้มจ้า
ขี้ข้อจะต่างละบัน
ส่วนฝีมือเพิ่นห่อเป็นตาแซ่บอยู่ดอกกล้วยหวานๆ
<laughs> หวานหวาน
จ้ะ กล้วยหวานๆผู้เฒ่าเพิ่นห่อข้าวต้มจ้ะพี่น้อง ข้าวใหม่เนาะใส่หมักถั่วพร้อมเนาะยายเนาะ
โอ้คืออยากกินก็ได้คลิปแต่ว่า
ไม่ <laughs> จังเลยอะไรนี่ล่ะ
ก็ได้คลิปว่าเขาต้มเลย
ไอ้อันหาเขาตัวยายกินกินลูก
เดี๋ยวนะยายกิมเฮ็ดคลิปไปก่อนอันดับแรก
กินแล้วก็มานี่
เห็นแล้วไม่ใช่วัน
โอ้
หน้าขายติ้งลิงค่ะ
ไม่เล่นนะไม่เล่นไม่เล่น no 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 no
ฝีมือเพิ่นงาม แต่ประเทศบายสีค่ะพี่น้อง
no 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 เล่นไม่ได้มันเห็นของได้ เอาไปเสียงเล่นนี่
เอาไปเสียง
มาแม่จะมาเป็นคนฟ้องไหมก้อย
เดี๋ยวก็พังนะจ๊ะ
จ้า
โอ้ใส่หมักถั่ว
คนฟ้องเลยเจ้าภาพเนี่ย
โอ้คุณครูมาแล้วดิคุณครู
เอาทำไมเราไม่เปิดพัดลมให้
หมักถั่ว
อันนี้ล่ะยายว่ามันหลายโพดก็เลยบ่เอิ้นหมู่เพิ่น
เอา
ที่จะพี่น้องมันหลาย
สวัสดีจ้านี่เป็นผู้
เอาพัดลมบ่พัดลมบ่ก็มาเปิด
มาคือกันแต่กับผู้ที่บวชหน้าตาคือกันบ่เนี่ยคุณครู
โอ้ ซื้อมาให้หลายตัวแต่เนาะ
มาฮอดแล้วอันนี้ก็น้องชายเพิ่นค่ะพี่น้อง พี่น้องปองปายกำลังทยอยมาจ้ะ
ผู้เดียวกัน
คือกันอยู่นี่ปานเลข11หั่นเห็นบ่
เอาฝรั่งไปอยู่เชียงซักผ้า
คือกันคัก ลองมายืนอยู่เคียงกันดูเคียงกันดูสองคนนี่
เขาได้ให้ของแถมฝรั่ง
เป็นละว่าเดี๋ยวของดีให้มาเอาดอกมันบ่พอหามือหรอก
<laughs>
บ่ต้องเอายังไงมัน หาเพื่อมันพันผาเลยเป็น เรียนเหรอจะว่าพันผาเป็นว่าจะว่า
แม่น
เดี๋ยวนี้กำลัง
ผามันติดรถจังหน่อย
ทยอยทยอย อู้ฝรั่งใหญ่ตอนนี้นะเพื่อนฝรั่งเพิ่น บ่นี้เพิ่นกำลังกระวีกระวาดค่ะ จับ โอ้คนน้อยแหม่ นี่คนน้อยว่าจื้อคนน้อยแค่นั้นได้ลิงแล้วว่ะ ได้ลิงของเราดูพี่สาว
กุญแจยังจะเสียไปได้ยานเลยนะ
ดูพี่
บ่มาได้ใส่กันนี่กุญแจเสียไปได้ยานเลยกันดอก
ป้า
เสียไปได้ยานเลยนะ
ยูทูบเบอร์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พูดภาษาไทยก็ได้ไหมคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวมาเยี่ยมค่ะ
เออสวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะร้อนไหมคะประเทศไทยร้อนไหม ร้อนไหม ฮอตไหม
ฮ้อนบ่
ร้อนบ่
Oh, run.
ร้อน
ร้อนมากร้อนมาก
Run. Ice. Yes.
yes yes ร้อน อะไรคะนี่ก็มาทัวร์พ่อเพื่อนกัน เพื่อนต่างกัน
รวดมันเห็นกันเมื่อ
Speak.
สวัสดีค่ะ
ไปกูเจ็บ
Hmm?
อะไรล่ะคะ speak อะไรคะให้พูดถึงว่า speak
Again.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้มาทำบุญที่บ้านหนองแกค่ะอำเภอประจักษ์ศิลปาคมได้ไหม
Sorry.
No no.
No.
ขออนุญาตแฟนเขาไปลำสิมาเอาไล่
บ่รู้ค่ะเพิ่นบ่ให้บ่รู้ว่าเพิ่นสิบอกให้หยังบ่รู้ค่ะ ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าพูดยาวมันเลยไม่ติดนะคะ บ่ได้ไล่หรอก ยูทูบเบอร์ YouTube
YouTube.
ค่ะ YouTube
ขออนุญาตเขาก่อนนะจะถ่ายเขาออก
Ah, Mark.
เขาไม่ให้ออกนะต้องขออนุญาตว่าเราทำอะไร
บอก เหรอ เหรอ YouTube
อย่างแฟนฉันน่ะอย่าไปถ่ายของเขา
เหรอ
ไม่ให้ออก
เหรอ เออถ่ายภาพรวม
เขามาก
เออ
ไอ้นี่ของเขาไม่ใช่ว่าจะถ่ายใครแล้วออก
แปลกเนาะ อ๋อเหรอเหรอ
ร้านเพิ่นบ่นี่ ร้าน
ม่วนซื่นโฮแซว
นี่ฝรั่งรูปหล่อ
ฝรั่งรูปหล่อ
นี่ร้าน
คนหนุ่ม
นั่น
หลานของไผ
แฟนนั่งเดือน
หลานของแฟนป๊าดหลานแฟนวันนะ คือรอแต่เป็นบ่าวบ่ดิ
เออ
นี่มาเอาแต่แม่ไทยบ้านน้องแก ว้าวว้าวว้าว <laughs> อายุจักปียายเดือน โอ้เพิ่นยังเป็นหนุ่มอยู่นั่นน่ะเนาะ หลานค่ะหลานเพิ่น เพิ่นเว้าภาษาไทยนำเฮาได้บ่ล่ะ เพิ่นฟังบ่รู้เรื่องดอกติเนาะ
แต่นี่สิท่านรู้เรื่องสิท่านไหนใครไหนมาเนาะ
แล้วก็มา
ก็มาสิบ่สอนผู้เฒ่า
เพิ่นก็อยากมาเที่ยวประเทศไทยเนาะ มันก็เบิ่งผู้เฒ่าห่อข้าวต้มนี่ล่ะจ้ะ เบิ่งยายเฮ็ดบายศรีดีกว่า สวยงามฝีมือมากค่ะ บัดเฮ็ดมันสั้นบ่ยายเฮ็ดเป็นสั้นๆเลยบ่
เออเอานั่นเนาะเฮ็ดน้อยๆนึงดอก
เอ้าคนน้อยไหม
บ่เฮ็ดหลาย
มานี่มานี่มา มานี่เร็ว มานี่เร็วมานี่เร็ว มานี่เร็วเป๋าตังจ๋า นั่นมันหาวแล้ว เพิ่นม่วนเด้น่ะ มื้ออื่นซุมกูหนูจังสิมา
เออ
มาส่งน้าเรียว
มื้ออื่นพากันมาให้ทันใส่บาตรเด้อ
จักโมงเหรอ
ใส่บาตรก็6 โมง
6 โมงเช้าโอ้ต้องตื่นแต่ดึกๆเลย
ตี 4พากันออกมาเลย
เอาเช้าๆเลยแม่นบ่
เออมาใส่บาตรใส่บาตรแล้วเพิ่นก็สิ
แล้วรอน ทำพิธี
สักจังหันแล้วเพิ่นก็สิพาโกนหัว
ตัวบ่ทา
แข่ง
แม่นๆ
จักเอาถาดมาปูนี่ตัวขันมันคนมาหรอก
เอามากอง
มื้อเช้า
บ่เดี๋ยวสิหาถาดมาให้
วัดอยู่ไสคือไม่ใช่วัด
อยู่ไสล่ะ
วัดใดวัดบ้านเฮานี่บ่
บาตรอยู่ในเฮียนไปเอาโลด
อยู่หม้องใด
โอ้เพิ่นซอยกันเกาหลีเการาชค่ะซอยกัน ตามกันละบัด
โอ้ห่อข้าวต้ม
โอ้
ใส่อัน
นั่งไปทางนั้นคุณยายเจ้า
ทั่วพร้อม ผู้เฒ่าห่อข้าวต้มมากัน ไปนั่นสิไปหยังไปนั่นสิไปซื้อของ
ไปซื้อไสนี่
อุดรพุ่นนะ
โอ้ยายเดือนบ่
อืม เมืองทองตลาดเมือง
เมืองทองก็ตลาดเมืองทองเนาะ ผู้ใดขับให้เพิ่น
ยังว่า ตลาดบ่ได้มานี่ มาเดือน
มาเมื่อนั้นยายไรมันเมีย
ใจ โอ้น้อยๆปื๊ดก็สิบอกเด้อดื้อดื้อมันบ่ดื้อธรรมดา
ไปสู้สิเมียสู้ดอก
มากันเนี่ยออกดื้อๆเลยเนี่ย
กูวิ่งหัว
เจ้าถ้าเบิ่งนะจักหน่อยหากันนอนตื่นซื่อๆจักหน่อยมันสิหยุม
ไปลูกไผ่ลูกไผ่เห็นไป ใส่ล่ะ เห็นใส่ล่ะ ที่ใส่ลูกไผ่ลูกไส้ เดี๋ยวไปใส่
บรรยากาศงานค่ะ โอ้กึบแล้วนั่นพูดนั่น กึบแล้วแล้วไปเป็นผ้าแล้วสิบ่ได้กึบมันบ่
อันนี้
ยกขวดเลย
อันบ้าน สิไปอยู่
บ้านบักม่วงแม่ ดูตาแอ๋วดูมะม่วงสิมาดกคักแท้ ป้า บักม่วงแหม เอ๊ะเขียวเสวยบ่นี่ โอ้ยหน่วยบักใหญ่เลย บักม่วงดกค่ะพี่น้องบักม่วงเฮียนงาน มะม่วงดกมาก ม่วงดกค่ะบักม่วงดกเขียวเสวย เขียวเสวยดกมาก โอ้ขอบคุณ
เอาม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 า
เฮ็ดน้ำขนมเส้นบ่ค่ะ
จ้า
โอ้
น้ำข้าวปุ้นลาวน้ำข้าวปุ้นลาว
น้ำขนมเฮ็ดน้ำลาวแม่นบ่ค่ะ
แม่น น้ำกะทิมันบูดไว้มันว่าบ่มักผู้เฒ่ามันมักลาว
บ่ต้องใส่กะทิแม่นบ่
แม่นมันก็กินได้หลายซั่น
ต้มปลา
ต้มปลาอยู่ ปลายังบ่สุก ลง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 เขาไม่อุ้มหรอกเขาวันนี้เขาไม่อุ้มนะลูกนะ
ต้มข้าวปุ้นสองถังสอง
นั่นเขาเดินแล้ว
น้ำปลาปลานิลบ่จ้ะ
นี่จ้ะ
เดี๋ยวดู โอ้ปลานิลค่ะปลานิล ปลานิล
ไปมากูดมาเบียร์
โอ้มีเปนอน
ไปมากูดไปมาเลย
สว่างสว่างปานหยังตัวนี้นะ
ไปฟันมันมาเดี๋ยวกูดมันเลย
นู่น ครก
ท่านฝนตกเนาะฮ้อนฮ้อนคักเนาะ
อันนี้ก็บรรยากาศ นะคะค่ะฮ้อนคักเนาะ
ทุกคนเป็นไดฝนตกบ่
ฮะเฮ้ยกันคือกันอะไรกันกันกันตายคือกันเอา
โอ้ยเอาคักเอาเนี่ย ตายคักเฮาเอาแห้งอีหลี
เอาแห้ง
ฝนบ่ตกเป็นน้ำยาล่ามันมันฮ้อน
แม่นกันกะทิมันจะบูดเร็ว
มันจะบูดเร็ว
แม่นแม่น
อ่ะนั่ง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  นั่งเลย
เอาขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาชมค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
จ้า โอ้ฮ้อนคักอีหลีเนาะ
สวัสดีจ้าจบโดยลงฝีมือการเฮ็ดอันนี้ล่ะค่ะ
กินแล้วครับ